ครับ สวัสดีครับ เช้านี้ทุกคนคิดคือกันบ่ครับว่า เฮาสิกินหยังน้อกับข้าวกับน้ำว่าซั่น กินเช้าแล้วก็เหลือเที่ยง เหลือเที่ยงก็เหลือตอนเย็นอีกนะครับเนาะ กับข้าวกับน้ำ ผมก็จักสิเฮ็ดจั่งใด เห็นหน่อไม้อยู่ครับ หน่อไม้ก็มาแปรรูป มาเลยว่า เออ ลองมาผัดใส่วุ้นเส้นดูนะ มันคือสิเป็นตาแซ่บแต่ว่า ก็มีหน่อไม้ครับ ใส่ผัดวุ้นเส้นครับ มื้อนี้ครับ หน่อไม้ แล้วก็มีกุ้งแห้งครับ ใส่กุ้งแห้งพร้อมครับ ใส่ไข่นะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีครับ ที่มาใส่ผัดร่วมกัน ที่ขาดบ่ได้คือกระเทียมครับ ผัด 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 ก็เครื่องปรุงมันก็ธรรมดานะครับ น้ำมันหอย ชูรส น้ำตาลน้อยๆ นะครับ แต่ผมบ่ใส่ครับน้ำตาล เพราะมัน ผมบ่ค่อยถูกกันกับน้ำตาลครับ นั่นแหละครับ คือมันนั่นครับ ใส่ไข่นี่ นี่แปรรูปครับ ครับ แซ่บครับ ขอบคุณครับ